โอเค สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเซนาค่ะ เอ่อวันนี้เรามาคุยสองหัวข้อทำไมน้ำหนักเราไม่ลดสักที อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเค คือการที่น้ำหนักเราไม่ลด มันก็มีหลายสาเหตุพอสมควรเลยค่ะ แต่วันนี้ขอเอาแค่สองหัวข้อก่อน แล้วก็คอยติดตามกันที่หลังนะ ก็สำหรับข้อที่หนึ่งคือเกี่ยวกับการกระทำของเราแล้วก็ความคิดของเราด้วย ซึ่งบางคนเขาแบบชอบเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่น หรือว่า แบบไม่มีเป้าหมาย หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือ ทำแค่สองสามอาทิตย์เรา ว่าเราหวังผลมันเยอะ หรือว่าหวังผลที่ให้มันดีมันสูงอ่ะ มันก็ยากนิดนึงค่ะ โอเค ข้อที่หนึ่งเนี่ย ที่มันเกี่ยวกับเนี่ยคือทำสองถึงสามอาทิตย์มันหวังผลน่ะ ที่แบบมันสูงหรือว่าหวังผลมันดีอะก็มันไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าร่างกาย ร่างกายของแต่ละคนสุขภาพระบบเผาผลาญของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ถ้าเราเอาตัวเองเทียบ เทียบกับคนอื่นน่ะที่แบบเฮ้ยเขาก็ทำสองสามอาทิตย์เหมือนกันนะทำไมเขาแบบลดเยอะกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำแบบ เหมือนเราทำลายจิตใจตัวเองทางอ้อมอะค่ะ ถ้างั้นอย่าทำลายจิตใจตัวเองเลยค่ะ เอ่อเรียนยอมรับสิ่งที่เราได้รับ ซึ่ง คุณต้องสังเกตว่า สองสาม อาทิตย์ที่คุณทำเนี่ย มันลดไหม หรือว่ามันไม่ลด หรือว่า มันลดแต่คุณอะไม่เคยสังเกตมันเลยว่ามันลดตรงไหนบ้าง แล้วก็มันแบบ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอะค่ะ เราต้องสังเกตตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็อย่าเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่น ซึ่งถ้าเราเทียบอะเราเหมือนกดดันตัวเองให้แบบ สิ่งที่มันง่ายมันก็อยากได้อะค่ะ มันแบบ ลำบากมาก ทั้งๆที่คนอื่นเขาทำได้ ทำไมเราทำไม่ได้ล่ะ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับการกินนะคะ อย่าอดอาหาร เพราะว่าการอดอาหารมันทำให้สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยมันแย่ลงนะคะ แล้วก็ทำให้การลดน้ำหนักของเราเนี่ย มันไม่ยาวนาน ใช่ เพราะว่าเรายิ่งอด เรายิ่งหิว มันก็ตุนความหิวให้เรามากกว่าเดิม ซึ่งมันทำให้ เป้าหมายของเราแบบอยากลดน้ำหนัก แต่ว่ามันก็ขึ้นน้ำหนักซะงั้น มันก็ไม่ดีค่ะ แต่เรามาควบคุมอาหารหรือก็กินมันให้น้อยลง ถ้าคุณแบบควบคุมอาหารหรือว่าคุณกินมันให้น้อยลงเนี่ย มันก็ทำให้ร่างกายของเราปรับเปลี่ยน ตามการกินของเราได้ แล้วก็ทำให้สุขภาพ ร่างกายของเรามันดีขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันทำให้การลดน้ำหนักของเราเนี่ยมันถึงเป้าหมาย แล้วก็ได้แบบนานเลยอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการตั้งเป้าหมายว่าเราตั้งเป้าหมายแบบไหน หรือสิ่งที่เราทำทุกวันเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อร่างกายสุขภาพที่แข็งแรง หรือหุ่น fit firm หรืออยากใส่เสื้อผ้าสวยๆเหมือนไอดอลอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ โอเค ก็ข้อที่สอง ถึงข้อที่สองแล้วนะ ทำไมฉันไม่กินเลย หรือว่ากันฉันกินน้อยมาก ฉันไม่กินข้าวเลยอะ ทำไมน้ำหนักฉันไม่ลงสักที ไม่ลดสักที ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับกินน้อยหรอกค่ะ ก็เรากินแบบไหนมากกว่านะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่กินข้าวเลยอะ แต่คุณกินแบบอย่างเช่นบะหมี่สำเร็จรูป แบบกาแฟ กาแฟน้ำนมข้น หรือว่าน้ำ เอ่อ ชามะนาว หรือแบบไอติม ขนมจุบจิ๊บ อาหารพวกเหล่านั้นอะ แม้ว่าคุณไม่กินข้าวเลยอะ อาทิตย์หนึ่งอะ น้ำหนักคุณก็ไม่ลดสักทีนะคะ มันยิ่งให้ร่างกายเราอ่อนแอ แล้วก็ทำให้เรา เอ่อ น้ำหนักขึ้นเร็วเหมือนกันนะคะ เพราะว่าซึ่งเรามีไขมันจนทุกวันนี้เราก็ต้องสะสมมันมา แล้วก็ไขมันพวกเราเนี่ยมันก็ทำลายระบบเผาผลาญของเราเช่นกันนะคะ แล้วก็คุณมากินแบบไม่กินข้าวเลย แล้วก็มากินขนมหรือว่าน้ำพวกนี้มันก็ยิ่งทำให้ร่างกายเราสะสมน้ำมัน เอ่อ ขอโทษค่ะ <laughs> ไม่ใช่น้ำมัน คือสะสมไขมันแล้วก็น้ำตาลสูง มันทำให้ร่างกายของเรายิ่งไม่ลดเลยค่ะ ยิ่งขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ทำให้ร่างกายของเราเจอกับปัญหาสุขภาพอย่างเช่นแบบเบาหวานอะไรประมาณเนี้ย แบบเขาเรียกว่าอะไรอะที่แบบดันหัวใจอะโรคดันหัวใจดันอะไรไม่รู้ ลืมแล้วอะแต่ถ้าคือ คือหมายถึงว่าการที่เราลดน้ำหนักอะเราก็ต้องกินอาหารพวกนี้ให้มันน้อยลง หรือว่าหยุดกินเลยก็ดีนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่ใช่ว่าอาหารพวกนี้เรากินไม่ได้ เรากินได้ แต่ระหว่างที่คุณ คุณอะลดน้ำหนักอะควรแบบหลีกเลี่ยงมันบ้างก็ดี หรือว่าหยุดกินมันสักพักก็ดีนะคะ แต่เราเอาอาหารหรือว่าน้ำอัดลมพวกนี้มากินเวลาที่เราทำดี อย่างเช่นแบบว่าอาทิตย์หนึ่งอะเราควบคุมอาหารดีมาก เราก็ให้รางวัลกับตัวเอง อย่างเช่นแบบเฮ้ยอยากกินเอ่อชาบู หรือว่าอยากกินอะไรสักอย่างที่เราอยากกินอะเราแบบให้รางวัลเอ่อตัวเองแบบนี้ดีกว่า มันก็ทำให้เราแบบน้ำหนักลดแล้ว เราก็ยังได้กินมันอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราปรับเปลี่ยนการกินของเรา อย่างเช่นแบบคุณอะเคยติดน้ำอัดลม เคยติดขนม ไอติมของหวานหวานเนี่ย คุณลองเปลี่ยนแบบถ้าเคยกินขนมอะไรประมาณเนี้ย เราลองเอาผลไม้มากินแทนนะคะ กินแทนแบบขนมของเราหรือว่าน้ำอัดลมอ่ะ คุณลองแบบ เอาแบบ น้ำผลไม้สดมากินนะคะไม่ใช่น้ำผลไม้กระป๋องนะ ใช่เอ่อเอาน้ำผลไม้สดมาลองกินแทน แล้วก็อย่าลืมกินมันเยอะเพราะว่ามันก็อ้วนได้อยู่ ยังไงมันก็ เอ่อมีน้ำตาล เช่นกันค่ะแต่ ยังไงอ่ะคือแบบอาหารที่มันแปรรูปอะยังไงมันก็มีน้ำตาลแล้วก็ไขมันมันสูงหรือว่ามันไม่ดีเยอะกว่าของที่แบบมันธรรมชาติอะนะ ค่ะอย่าลืมอย่ากินเยอะเออไม่ได้ <laughs> มันก็ต้องกินพอดีพอดีอะอย่างเช่นแบบ เออถ้ากล้วยอะมันเราก็กินแบบหนึ่งลูกสองลูกอะไรประมาณเนี้ย ค่ะไม่ถ้าถ้าแบบลูกใหญ่นะถ้าลูกเล็กเราอาจจะกินสาม หรือสี่ก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ กดติดตามด้วย <laughs> ค่ะ โอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วก็เราค่อยติดตามกันที่หลังว่า ลายสาเหตุที่เราพูดเนี่ยมันมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรออย่าลืม ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ